ไอเหินนะซัน ซันไม่รู้เลยเหรอว่าทำไมจู่ๆไอถึงเป็นแบบนี้ ไอไม่ได้คิดกับซันแค่เพื่อนนานแล้ว
ใครอะ เฮ้ยไอ ไอทำตรงนี้เนี่ยไอ ไอโอ้โห ไอ
ซัน
นี่ทำไมไปดื่มกันจนเมาขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยไอแล้วผู้ชายคนนั้นไปไหนอะ ทำไมเขาปล่อยให้ไออยู่ตรงนี้อะ
เปล่า ไอดื่มคนเดียวเข้าใจปะ
เออ ซันว่าไอเมามากก็แหละ ไปเดี๋ยวซันไปส่งไอที่บ้านไป
หยุดเลยซัน ฟังนะซัน ตอบคำถามไอมาเดี๋ยวนี้ ซันไม่รู้สึกรู้สาอะไรบ้างเลยเหรอ ที่ไอควงผู้ชายมากินข้าวถึงที่นี่ แต่รู้ไหม สำหรับไอ แค่ไอเห็นซันทำท่าเป็นห่วงยายเด็กลูกกระจอกในร้านนั่นน่ะ แค่นั้น ไอก็หึงจนเป็นฟืนเป็นไฟแล้ว ซันไม่เป็นบ้างเลยเหรอ ไอเหินนะซัน ซันไม่รู้เลยเหรอว่าทำไมจู่ๆไอถึงเป็นแบบนี้ ไอไม่ได้คิดกับซันแค่เพื่อนนานแล้ว ซันก็ไม่ได้คิดกับไอแค่เพื่อนใช่ไหม ใช่ไหมซัน